ก็ให้ดีด้วยนี่ เอาพร้อมบ่ครับ พร้อมไหมครับกรรมการพร้อมไหม ตัวเดียวครับต่อให้ ต่อให้ต่อให้ตัวเดียวนะครับตัวเดียวก็ได้นะครับไม่ผิดกติกาในกติกาก็คือไม่เกินสองตัว ใช้ตัวเดียวก็ได้นะครับใช้ครึ่งตัวก็ได้ หรือใช้ตัวครึ่งก็ได้นะครับ อ่ะพร้อมไหมครับกรรมการพร้อมนะครับฟังสัญญาณ นิ่มๆครับนิ่มๆ นี่
เขาเขาเลย
เอามาหลายตัวมันเคืองกันเราเอาตัวเดียว
เดินไหนยิงหน่อย แจม ให้กดเสาไฟก่อนเลย ไปไปไป เอาเดี๋ยวจะมาเอาก่อนก็ได้ ขีดไปอีกสอง
ทีมต่อไปตั้งสนามงานเข้าแน่นอนนะ ดีที่ไม่ย้ายสะพานเพราะครูติดแล้ว
โอเค
เทคนิคเยอะนะครับเทคนิคเยอะทีมนี้ มีลูกเล่นแพรวๆ